เนาะ
เนาะ
อืม รถมอไซค์ก็มี
แต่ก็มี
อืม รถเก๋งรถกระบะก็มีรถแมคโครก็มี
รถกระบะ ก็มีแม่โคก็มี
อืมรถบรรทุกก็มี
รถรถทุกก็มี
รถเครนก็มีเนาะ
รถแข่ก็มี
อืม เล่นแต่โทรศัพท์อยู่นั่นแหละ
พ่อแม่แรกเรือสำนูนนั่นแหละ
เออ ไม่รู้จักดูข้างทางข้างถนนนะ ใช่ป่ะลูก
ใช่สิ เนี่ยเจ๊ว่าไม่
ต้องให้บอกตลอดเลยอ่ะ
พอตลอดเลย
อืม
นั่นคือชาวบ้านต่อไปนั่นคือชาวบ้านต่อไป
เป็นไรมากปะเนี่ย
มาอะไรมาอะไรอ่ะ
เออ เป็นไรมากปะเนี่ย
โอ้โหแล้ว
โมโหแล้วนะ
เรื่องชาวหนูนั่นแหละ
แล้วไง
ว่าเราบอก
เออไม่รู้อยากดูรถดูอะไรตามถนนตามอะไร
จากดูแลแล้วเธออะไร
อืมเยอะแยะเลย
เจอแล้วเลย ให้เราถามพ่อ
อืม เล่นโทรศัพท์อยู่ได้
แล้วรถขับอยู่ได้ เจ็บปะล่ะ
อืม
เจ็บดิใครตีปากแม่
หนู อะไรทำไร
ทำแม่ไหม
ว่าทำอะไรโมโหแล้ว
อีไฉ
อืมโมโหแล้วนะ
อีไฉ
โมโหแล้ว
โมโหดิ
โมโหแม่แล้วแหละ
โมโหค่ะ
โมโหแล้วแหละ
โมโหโมโหไปดิ
อืมเป็นบ้า
ไก่เป็นบ้า
เป็นบ้าปะเนี่ย
ใคร
เป็นบ้าเนี่ย
เดี๋ยวจะโดน
เออ
เป็นบ้าแม่แม่
บอกก็ไม่เชื่อ
มึงไปลองเล่นด้วยนะ
เออไม่ต้องเล่นกับแม่หรอกลูกบอกก็ไม่เชื่อให้เล่นโทรศัพท์ตายไปเลย เดี๋ยวระเบิดใส่มือตุ้ม เนาะ
เล่นไปเลย หนูไม่เล่นหรอก
เล่นให้ระเบิดใส่มือไปเลยมือขาดเลย
แล้วให้มือขาดเลยนะ
ไม่มีมือ จับข้าวจับอะไร
ไม่มีกับข้าวเลยนะ
อืม
มีอะไรชุดตะเวน